ที่เวลาต้องแบบไปแคสงานอะ นั่นเลยค่ะ คนอื่นเขาหน้าใสกว่าเรา คนทักเราบ่อย ไม่ว่าจะเป็นจากคำพูดสายตาที่มองเคยโดนแม้แต่กระทั่งแฟนเราเองบอกว่าทำไมไม่รู้จักดูแลตัวเอง เวลาเราไปแคสงานเนี่ยบางคนเขาก็อยากได้เหมือนแบบคนหน้าใสไม่มีฝ้ากระมันก็ทำให้เราเสียโอกาสในการทำงานตรงนั้นไปด้วย ก็คือเลเซอร์ของทุกที่ที่ว่าดีเราไปลองมาหมด เฉพาะเลเซอร์เนี่ยน่าจะหมดหลายแสน คือทั้งกินทั้งฉีด เราลองมาหมดแล้วรักษามาเป็น10 ปี แต่ผลที่ได้ก็คืออยู่บนหน้าเราตรงเนี้ยค่ะ มันไม่ได้ดูจางลงเลย คือเสียทั้งความรู้สึก เสียสุขภาพจิต เสียเงิน เราต้องใช้เวลาแต่งหน้ามากกว่าพิธีกรคนอื่น ต้องเน้นเฉพาะจุดในการที่จะช่วยแบบปกปิดฝ้ากระ มันไม่เป็นธรรมชาติเราก็ต้องคอยซับหน้าบ่อย บางทีรู้สึกท้อเหมือนกัน แต่ด้วยอาชีพของเราอะค่ะ มันก็ต้องหาสิ่งที่เข้ามาตอบโจทย์ในการที่จะช่วยรักษาเราได้ ตัดสินใจเข้ามาร่วมโครงการ เพราะมองว่าในเมื่อเราลองมาหลายอย่างแล้วอะมันก็ไม่มีอะไรจะเสีย ก็เลยลองเข้ามาเป็นอาสาสมัครค่ะ
วันนี้นะคะเรามีอาหารเสริมของ Sharkiry 1 กล่อง เราจะให้คุณซีไปทดลองทานจำนวน 15 วัน และให้คุณซีสังเกตการเปลี่ยนแปลงของผิว
แรกที่ทดลองทานอาหารเสริมอะค่ะคือตื่นเช้ามาผิวไม่แห้งรู้สึกว่าหน้ามันก็มีความ bright ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงของผิวคุณซีนั้น หลังทานอาหารเสริม Sharkiry จะเป็นอย่างไรบ้าง
ก็หลังจากที่ทานตัว Sharkiry Plus แล้วอะค่ะ ตัวฝ้าประสบการณ์ที่เกิดใหม่อะค่ะ มันจางลงกว่าแต่ก่อนนะคะ
ซีไม่ได้ต้องการรักษาฝ้ากระเพื่อเอาใจใคร แต่ซีรักษาฝ้ากระเพื่อความสุขของตัวซีเอง ตั้งแต่มาลองทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Sharkiry Plus เนี่ยซีหยุดกินอาหารเสริมทุกตัว เพราะตัวซีเองซีก็อยากรู้เหมือนกันว่าได้ผลอย่างที่เราคาดหวังจริงๆไหม ซึ่ง Sharkiry Plus อะคือตอบโจทย์ เพราะว่าฝ้าแดดหรือว่ากระที่เพิ่งเกิดใหม่เนี่ยอันเนี้ยซีรู้สึกว่ามันจางลง ผิวหน้าเราดี ผิวกายเราดีอะค่ะ เราไม่ได้ต้องทำเพื่อใคร เราแค่อยากทำให้ตัวเรามีความสุขในทุกๆวัน
มันเป็นเหมือนความรู้สึกที่ เราโดนมาเยอะมาก เสียโอกาสในการทำงาน โดนคนที่เราคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจนะในความพยายามของเรา เราก็อยากสวยเหมือนคนอื่นๆ อะไรหลายๆอย่าง มันทำให้เรามีฝ้ากระที่เราก็พยายามรักษาเต็มที่แล้ว มันเหมือนเป็นความเจ็บปวดในทุกๆครั้งที่เราจะโดนคนเขาทัก เวลาที่เมื่อก่อนเราไปแคสงาน เราไปสมัครงาน เราจะถูกปฏิเสธ ฝ้ากระที่มันอยู่บนหน้าเราทำให้เราเสียโอกาสในชีวิตตรงนั้นไป ความมั่นใจที่ซีเคยสูญเสียไป ความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันเข้ามากระทบจิตใจเราอะ พอได้มาเจอกับ Sharkiry แล้วอะเฮ้ยเราก็หน้าสดได้ ซีเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้ด้วยแค่ระยะเวลาเพียงแค่ 15 วัน เป็นความรู้สึกจากใจจริงๆนะคะ ขอบคุณ Sharkiry มากๆค่ะ
Sharkiry ดูแลคนเป็นฝ้า เหมือนหมอมาดูแลคุณ